เอาไปไหนดีนะโอ้ใบนี้
ที่รักเห็นแชมพูเขาไหม
ดีนะ
ที่รักเห็นแชมพูเขาไหม
ใบไหน อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้โหเรียกบ้านจะแตกกันนะที่รักเห็นแชมพูเขาไหมเนี่ยนั่งเล่นอะไรอยู่คะ
สวยงามโอ้ยที่รักเสียงดังจังเลยมีอะไรคะอันน่ะ หล่อเฟี้ยวฟ้าวมาเลยครับผม ที่รักสีผมแบบนี้มันแสบตา มันแสบใจอะค่ะ
ก็ให้มันร้อนแรงเท่ากับความรักของเราสองคนเลยจ้ะ
อุ้ยบ้าบอพูดอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้ยนม นั่งดูอะไรอยู่
เขากำลังหานี่อยู่เนี่ยหาถังน้ำให้คุณแม่ค่ะ
โอ้โหแม่เธอเนี่ยนะเรื่องเยอะที่สุดในโลกแล้วถ้าเกิดเลือกอะไรต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดไว้ใช้ถูกไหม
แม่แบบ เดี๋ยว จริง ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นก็เลยปวดหัวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะแต่ว่าตอนนี้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลยเพราะว่านี่เลยเขามีสัญลักษณ์ตัวนี้ NanoQ
NanoQ
ใช่
ฉลาก NanoQ
ใช่หนูกำลังสงสัยเลยว่ามีแล้วดียังไงแปลว่าพี่รู้
ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
ทำเหมือนรู้เลย
แต่พี่รู้ ว่าใครที่รู้จักเจ้าสัญลักษณ์นี้ดีคนคนนี้ก็คือ
รู้อะไรอีกอะ คือ
<laughs> ดร.ธนากร
ใครคะ
เขาอยู่ที่สถาบันนาโนเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเราจะไปที่นั่นกัน เราจะไปถามข้อมูลให้ที่รัก
ค่ะ
ว่าเจ้าสัญลักษณ์ NanoQ คืออะไร
อุ้ยที่รักเก่งฉลาดอะไปยัง
ถ้าพร้อมแล้วไป วันนี้จะต้องได้ความรู้ไปตอบเมียที่บ้านให้ได้ ดร.ธนากร ดร.เฮ้ย ดร.ธนากรมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจอตัวพอดีเลย
ผมเป็นประธานโครงการฉลากนาโน
สมาคมนาโนเนี่ยทำอะไรบ้างครับดร.ครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อสมาคมนาโนเนี่ยเราเกิดมาเกือบ 20 ปีแล้ว เป็นความร่วมมือระหว่างนักวิชาการ พวกอาจารย์ในมหาวิทยาลัย แล้วก็พวกเอกชนที่ทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนาโน
ครับ ครับ
เราพยายามสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชน เราจะทำยังไงให้ประชาชนเขาเข้าใจว่ามันมีกระบวนการหรือว่ามันมีวัสดุที่เป็นนาโนผสมเข้าไปแล้วมันจะมีสมบัติที่ดีของนาโนอยู่
ครับ ดร.ครับเวลาที่มีผู้ผลิตเอา
ครับผม
Product อะไรสักอย่างหนึ่งมาให้ทางสมาคมนาโนตรวจสอบ
ครับผม
มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
อ๋อขั้นแรกเลยคือเขาก็ต้องมาเขียนใบสมัครก่อนดูเอกสารก่อนผลิตภัณฑ์อะไรต้องระบุให้ชัดจากนั้นปุ๊บเราก็ส่งเข้าห้องแลบที่ห้องแลบก็จะมีกล้องจุลทรรศน์สามารถจะขยายใหญ่มากเราก็จะมองเห็นเลยขนาดของอนุภาคว่าเจ้าขนาดอนุภาคนี้นะมันเรียกว่าขนาดอนุภาคนาโนไหม ถ้าเราไม่มีข้อสงสัยโอเคก็เรื่องขนาดก็ผ่านเสร็จแล้วก็ต้องดูว่าสมบัติที่เขาต้องการจะตรวจสอบสมมติว่าเขาต้องการตรวจสอบการยับยั้งเชื้อ
ครับ
โอเคเราก็ไปส่งให้กับนักชีววิทยาเขาก็ดูว่าโอเคมันสามารถจะยับยั้งเชื้อได้ไหมตามมาตรฐานไหมเสร็จแล้วก็นัดกับโรงงานอีกว่าโอเคนะทางกรรมการขอไปดูโรงงานหน่อยเพื่อให้แน่ใจว่า กระบวนการผลิตเนี่ยมันมีมาตรฐาน
อืม
และมีการตรวจสอบได้อันนี้สำคัญมากสำหรับการผลิตในโรงงานเนี่ยพอผ่านปุ๊บก็เริ่มทำสัญญาแล้วว่าโอเคนะอันนี้เราจะทำสัญญากัน3ปีหรือ5ปีอะไรก็ว่าไปแล้วระหว่างนั้นเราก็อาจจะมีการตรวจสอบเจ้าผลิตภัณฑ์นั้นที่อยู่ในท้องตลาดเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นเราต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ
ครับ ฮะ ขอบคุณดรมากนะครับผมครับไปอวดเมียได้แล้วว่าสามีฉลาดมากนี่เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีฉลาก
ครับครับ
NanoQ ลากลับไป อวดเมียก่อนนะครับ
ได้ครับครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แปลว่าผู้บริโภคเนี่ยจะต้องดูฉลาก NanoQ เนี่ยก่อนจะซื้อผลิตภัณฑ์เหมือนกับดูอย.หรือว่าเช็คฉลากประหยัดไฟเบอร์
ค่ะ
5 เลยค่ะ DOS เนี่ยเขาห่วงใยผู้บริโภคมาตลอดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาด้วยแล้วก็มีการรับประกันคุณภาพแล้วก็คุณลักษณะของถังน้ำทุกอันเลย
อืม โหดีอ่ะ
นี่เป็นเจ้าแรกเลยนะที่ได้ฉลาก NanoQ เนี่ย
โอ้โห เห็นสลาก NanoQ แล้วมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าคุณแม่จะได้ถังเก็บน้ำที่มีคุณภาพ สะอาดปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ ชอบ
เพราะ DOS Life ห่วงใยใส่ใจเรื่องน้ำเพื่อทุกคุณภาพชีวิตครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปเลือกซื้อออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ www.dos.co.th หรือถ้าไม่สะดวกสั่งซื้อออนไลน์ให้โทรไปที่ DOS Call Center ที่เบอร์ 02-611-0290 เขามีตัวแทนจำหน่ายกว่า 3,000 สาขาทั่วประเทศ สะดวกที่สุดสั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ